สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคอบอล อย่างที่รู้กันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศถอนตัวจากรายการยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาครับ และมันช่างบังเอิญเหลือเกินที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับการตัดสินใจของเอ็ด วูดเวิร์ดผู้บริหารคนดัง ที่ขออำลาตำแหน่งรองประธานกรรมการบริหารสโมสร แต่ว่าจะเป็นการสละตำแหน่งอย่างเป็นทางการสิ้นปีนี้ครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยลอร์ดเอ็ดทำเรื่องขัดใจเหล่าสาวกเรดอาร์มี่มาตลอด นับตั้งแต่ที่เข้ามารับตำแหน่งต่อจากเดวิดกิลเมื่อปี 2012 และคลิปนี้ครับจะพาไปดู 5 ช็อตสุดเลวร้ายของเอ็ด วูดเวิร์ดก่อนที่เขาจะอำลาปีศาจแดง ก่อนเข้าเรื่องฝากไว้ด้วย เชียร์บอลให้สนุก การเงินมั่นคง แอดไลน์มันเลยที่ @SL24 การันตีโปรดีที่สุด 1. เฟอร์กี้แนะ แล้วยังไง เมื่อสุดยอดตำนานกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอยากจะพูดหรือแนะนำอะไรสักอย่าง แน่นอนครับว่าทุกคนที่สโมสรย่อมควรที่จะรับฟัง แต่ไม่ใช่สำหรับเอ็ดซึ่งเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นในปี 2019 เฟอร์กี้แนะให้สโมสรดึงสตีฟ วอตอดีตหัวหน้าทีมแมวมองของเลสเตอร์ซิตี้มาทำงานบทบาทเดียวกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งวอลถือเป็นบุคคลที่สายตาแหลมคม และเป็นคนที่ดึงแข้ง no name อย่างริยาดมาเลส เอ็นโกโลกองเต้ รวมถึงเจมี่วาร์ดี้มาร่วมทีม สมัยที่ทำงานให้กับทัพจิ้งจอกสยาม อย่างไรก็ตามครับ เอ็ดกลับทำไม่รู้ไม่ชี้ และไม่สนใจคำแนะนำจากปากเฟอร์กี้ 2. เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน ช่วงหน้าร้อนปี 2013 ครับ ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของแมนยูครับ เนื่องจากการอำลาตำแหน่งของกุนซือเฟอร์กี้ ซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับเอ็ดที่จะสร้างชื่อให้กับตัวเอง แต่โชคไม่ดีครับ เขาดันไปเลือกแต่งตั้งเดวิดมอยมาคุมทีม พร้อมกับผลาญเงินสโมสรร่วม 60 ล้านปอนด์ไปกับการคว้าตัวควนมาต้า มาริยานเฟเลนี่ และจนถึงทุกวันนี้ครับปีศาจแดงก็ยังคงไปไม่ถึงแชมป์พรีเมียร์ลีก และยังต้องปรับตัวกับชีวิตที่ไม่มีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน 3. ซานโชไม่มาสักที เอ็ดถือเป็นคนที่ได้รับเครดิตมากมายครับในการทำธุรกิจให้สำเร็จ และทำไมเขาถึงปิดดีลกับเจดอนซานโชปีกจอมพลิ้วของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่ได้ล่ะ ทัพปีศาจแดงครับจับตาดูฟอร์มของซานโชมานานร่วม 2 ปี แต่ก็ยังไม่สามารถทุ่มเงินล่าตัวมาได้ ทั้งที่เขาคือแข้งเบอร์หนึ่งของสโมสร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว เปิดโต๊ะเจรจากันเรียบร้อย แต่ว่าสุดท้ายก็ล้มเหลว 4. จ่ายโคตรแพง แต่ผลงานสุดถูก อเล็กซิส ซานเชส มาริอัน เฟเลนี่ มาร์กอส โรโค อังเคล ดิมาเรีย เมมฟิส เดอปาย เฮริก มาคิทยาน และโรเมลู ลูกากู ชื่อเหล่านี้ครับล้วนเป็นนักเตะชื่อดังที่ถ้าค่าตัวไม่แพงเนี่ยก็ค่าเหนื่อยโคตรแพงเลย แต่พวกเขาเหล่านี้กลับไม่ได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และทั้งหมดก็คือผลงานสุดห่วยของเอ็ดครับ ที่เซ็นมาในราคาแพงกว่ามูลค่าจริงในตลาดแทบจะทุกคน 5. ยูโรเปียนซูเปอร์ลีก นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับที่ทำให้เอ็ดตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรอง CEO ของปีศาจแดง หลังจากที่เป็นหนึ่งในตัวขับเคลื่อนสำคัญ พาสโมสรเข้าร่วมโครงการยูโรเปียนซูเปอร์ลีกจนถูกต่อต้านอย่างหนักจากหลายๆฝ่ายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากแฟนบอล และในที่สุดปีศาจแดงต้องขอถอนตัว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความล้มเหลวของโปรเจกต์ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกถือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้เอ็ดขอลาออก และทั้งหมดครับก็คือ 5 ช็อตสุดเลวร้ายของเอ็ด วูดเวิร์ดก่อนที่เขาจะอำลาปีศาจแดง เพื่อนๆคิดเห็นยังไงแสดงความเห็นได้เต็มที่ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel โคตรบ้าบอล